มาครับ โอเพนครับโอเพน โอเพนฟาดไฟครับไข่ไข่จัวก่อนแป้ครับ
อันนี้มีแมงอีด้วยกัน
ป่านินครับ ป่านินสุดรอครับ เจอครับมือปราบอินโดครับ
ดีมาดูฝั่งก็หลายตัว
เอาเริ่ม
ทำ ทำ
อย่าทำบ่
ทำ เออห้ามปล่อยก่อนห้ามปล่อยครับ
โอ้ยเอาเนี่ยแหลกนักกันแล้วแหลกนักกันแล้ว
ทำ
ตายตายตาย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อย่างพ่อ
โอ้ยแปลงหรือล้น
ไหลหล่น
แต่งความเผ็ด ก่อน เออเรียบร้อยละ
เฮ้ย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 
เรียบร้อยละเรียบร้อยละ
เฮ้ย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 ดูอ่ะโอ้โหคมจริงครับน้ำเงินโอ้ย ว้ายครับ
กลางตายเลยวะ
วันนี้ครับวันนี้
โอ้ หล่นละหล่นละหล่นวะกูหล่นวะกู มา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 
เอาไปก้านแต่ไปเลย
เออมา ยังยังครับกรรมการบอกให้ชกครับ
ทำ ทำ
จะค้ามอย่างวะ
พยายามหนึ่งนะส้มหน้า หัวตันทุลุน
โอ้ยก้านตกก่อน โอเคครับก้านตกตกเวทีครับ
อันนี้อันนี้ขึ้นเลยครับต่อเลยครับ
เอาชิงเลย ชิงเลยครับ
ไม่ชิงครับ
อ๋อ
รอบรอง
รอบรอง
ครับโอ้ยต่อเลยครับผม เบอร์สอง ต่อเลยครับไม่ต้องพักมา มามาดูครับ
สนใจนะ
ครับ ดูก่อนดูก่อนหมุนโชว์หน่อยหมุนโชว์หน่อย โอ้ครับป๋านินฟาร์มครับนินนี่ฟาร์มครับ
เบอร์สองครับ เบอร์สองครับ
มาครับต่อเลยครับไม่ต้องพักครับ
ขี้โกงฮะตัวใหญ่มาจมตัวน้อย
เจอครับชอชัยครับท้ายหน้าเป็นยังเนาะบ่ฟ้องร้องนะ
ข้ามมาดูเนาะ
ไทยชนะตัว
ครับบิ๊กบอลฟาร์มครับ
ปล่อยมืดปุ๊บปล่อยเดียวไม่ได้
สามนาทีนะครับ
ตัวชัยของชนเนาะ
ครับ
เจอนี่นี่ฟาร์ม
เจอครับนินนี่ฟาร์มครับ เชียงใหม่เหมือนกันครับ
ปล่อยสักทุ่มแล้วจ้ะถ้าถ้าถ้าพร้อมบอกน้องนะครับเด้อ
เชียงใหม่เหมือนกันเนาะ สันกำแพงอันนี้อยู่ไหนครับ ตอนนี้เชียงไฮ้ครับโอ้ยได้ ได้บีแมทปีน้องครับ
ต่อสองว่ะให้ยุบน้องเลย
เชียงใหม่ครับเชียงไฮ้ครับ
เอา เหมือนยกเอา
กรรมการ
โอ้ไปจี้อันกัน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 ไปจี้กันเฮ้ย บตีเนอะบตีเนอะว่าบตีเนอะบตีบตีลอยไหมถอยไหมถอยเออบตีนะครับ
ทำ
ทำดู
ทำดู
ห้ามค้ำ
ห้ามข้ามถอยมาถอยมาถอยมาถอยรุ่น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 ถ้วยป่ะ
ใครนี่ใครนี่ก่อน
ไงเล่า
ไปไปไปทำทิ้งสุกคำดีๆเออเรียบร้อย
ความเลย เฮ้ย
เอาแล้วแย่
จับเวลา
ขนาดแล้ว
เดียวเดียว
นี่เดียวสี่ตัวแล้ว
สองตัวรวดเออรุ่นถ้วยน็อกเอาท์กันด้วย
แล้ว
ตีแล้วครับ
โอ้โหรุ่นถ้วย รุ่นน็อกเอาท์ครับรุ่นน็อกเอาท์
พอมาชิงเลย พอมาชิงเลย